สวัสดีครับพี่น้อง ผมบ่าวหนุ่ยอินดี้ครับ พากินไปเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้มาลักมาเขาเวรครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆครับพี่น้อง ครับ อนุญาตครับ บรรยากาศครับพี่น้อง ศูนย์กักตัวครับพี่น้อง ศูนย์กักตัวโควิดนะครับ ครับ ศูนย์กักตัวโควิด นี่เขาก็หยัง ไง นี่เขาก็หยัง
ไก่
ครับผมให้ยังมันเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศนะครับ ศูนย์กักตัวครับพี่น้อง ยาวไปพี้ละครับนี่ ครับบรรยากาศนะครับ นี่พะยางเบิ่งครับพี่น้อง ศูนย์กักตัวมันสิสั่นนี่เด้อครับพี่น้อง ย่างอยู่ สั่นสั่นครับ ศูนย์พักคอยครับ ศูนย์กักตัวหลายครับพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ นี่ผมสิพายางครับ นี่พี่น้องศูนย์กักตัวครับ นี่ครับ ศูนย์กักตัว นี่ครับ บรรยากาศแบบอยู่สวนหย่อมครับ สวน อบต. ครับพี่น้อง ครับบรรยากาศนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ศูนย์กักตัวนะครับ อยู่ในแบบบ้านๆนะครับ เอาแค่นี้แหละครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับเด้อพี่น้อง หวัดดีครับ